ครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนมีหนี้ทุกคนนะครับหลังจากที่แบงก์ชาติเองนะครับเตรียมสั่งการให้แบงก์ให้นอนแบงก์นะครับปรับลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับทั้งดอกเบี้ยบ้านสินเชื่อรถยนต์นะครับบัตรเครดิตให้กับลูกค้าทุกคนนะครับเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการระบาดของโควิดถือว่าเป็นมาตรการชุดใหม่นะครับที่จะเริ่มต้นดีเดย์เดือนหน้าเป็นต้นไป
เดือนหน้า
เดือนหน้าฮะเดี๋ยวจะมาอีกรอบหลังจากก่อนหน้านี้เองถ้าจำกันได้เนี่ยเมษาเนี่ยออกไปแล้วหนึ่งชุดนะ
อืม
แต่ไม่พอแบงก์ชาติบอกว่ามาตรการยังไม่เห็นผลคุณต้องลดดอกเบี้ยเพิ่ม
อันนี้เป็นการทิ้งทวน
กราบ
เดี๋ยวก่อนพี่ เป็นการทิ้งทวน
ผมกราบสามครั้งจากโควิดครับ
ทิ้งทวน ต้องรอให้โควิดมาถึงจะทำแบบนี้ได้
ใช่ ใช่
กำลังจะถามคุณไอซ์ว่านี่เป็นการทิ้งทวนผู้ว่า
อ๋อดร.วิรไทยเหรอคุณฟาง
คือก่อนหน้านี้ถ้าทำเนี่ยโอ้โห พวกเราเนี่ยจะดีใจมากเลย
เออให้แบบนี้สิครับสินเชื่อบัตรเครดิต
เออ
ปัจจุบันคิดดอกเบี้ยอยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
นะครับ สินเชื่อเช่าซื้อนะครับ เช่าซื้อเนี่ยก็คิดแพงนะ
อืม
สินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยปาไปเท่าไหร่นะ ยี่สิบแปด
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 เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
ยี่สิบแปด
อืม
อืม
บัตรกดเงินสดเนี่ย
คุณดู
คือจะลดหมดเลยนะพี่โอ
อ่า
คือถ้าย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนนะครับมาตรการที่แบงก์ชาติออกมาก็คือสั่งให้บรรดาแบงก์นอนแบงก์เนี่ยปรับลดดอกเบี้ยเหมือนกันแต่กำหนดเป็นเกณฑ์ขั้นต่ำแบงก์จะลดไม่ลดเนี่ยก็ได้นะแล้วแต่แบงก์
ใช่ใช่
อืม
แต่เขาบอกว่ารอบนี้คือจะสั่งมาแล้วก็เป็นเกณฑ์กลางลดทุกแบงก์เท่ากัน
ลด ลด
ลดหมดเลยทั้งระบบ
ในทุกธุรกิจและประกาศเป็นเกณฑ์ไว้
ใช่ฮะ
อ่ะไล่เลียงมาดูซิ
สินเชื่อบัตรเครดิตก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยเก็บอัตราดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแบงก์ชาติบอกว่าต้องลดอีก สองเปอร์เซ็นต์ จาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือ สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ้าวทำไมลดสิบหกล่ะ
เขาบอกลงมา สองเปอร์เซ็นต์
นั่นแหละ
มันน่าจะลดได้ยากกว่านี้ไหม
แล้วแล้วเดิมที่คิดอยู่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำไมปล่อยให้เขาคิดล่ะ
<laughs>
เพราะโควิดเหรอหรือว่าเพราะต้นทุนทางการเงินเหรอ
โอ้ย
เขาบอกต้นทุนการเงินก็สูงเหมือนกันนะพี่โอคน้ทำธุรกิจอ่ะ
โอ ยอย่าไปเชื่อเลย
อ้าวต้นทุนทางการเงินในเมื่อดอกเบี้ยเงินกู้
อย่าไปเชื่อเลย เออ
นโยบายอยู่ที่เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
เขาบอกว่ากลไกการเงินพิการครับ
ครับ
ก็ไปดูสิกำไรของแต่ละบริษัทที่ทำบัตรเครดิตอะพี่โอเห็นไหม
อืม
เยอะแยะบานตะไทยแค่ไหน
เขาบอกกำกำไร
ลดไปสองเปอร์เซ็นต์ นี่ยังน้อยไปนะ
อืม
อันนี้คิดว่านะ แต่ดิฉันไม่ได้เป็นหนี้บัตรเครดิตนะ
เขาเรียกว่าพวกคุณอ่ะคนทำงาน
อันนี้แต่ว่าเนี่ย เออ
แต่คนเหล่านี้คนทำเงิน
และเงินเขาเขาเพิ่มขึ้นทุกปีนะพวกบัตรเครดิตเนี่ย
ใช่ ใช่
ถ้าดูจากผลประกอบการเนี่ย
เขาเรียกว่าคนที่ทำหน้าที่บริหารส่วนต่างตรงนี้
เออเออเออ
เขามีช่องทำมาหากินแต่กลไกการทำงาน
ครับ
ของคนที่กำกับดูแลอยู่เนี่ยทำไมถึงปล่อยให้คาราคาซังอยู่เป็นแบบนี้
พิการใช่ไหม เออ
ครับ
เอาแล้วอย่างนี้พี่โอจาก
นี่ผมผมชื่นชมและผมกราบโควิดนะ
ต้องขอบคุณโควิดที่ทำให้มีมาตรการอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งทั้งที่จริงๆมันไม่ควร
อ่ะ
แต่พี่โอคิดว่าสัก สองเปอร์เซ็นต์ มัน มัน มันน่าจะลงได้อีกไหม
ผมว่าถ้าถ้าต้นทุนแบบนี้นะ
สิบแปดเลยนะ เออ
ลงได้อีก
ลงได้อีก
เพราะว่าต้นทุนอย่างปีนี้เองถ้าอ้างอิงดอกเบี้ยนโยบายก็ลงมาเยอะแล้วนะ
นี่เขาบอกว่าสมัยหนึ่ง ระบบการชำระเงินคอมพิวเตอร์ลงทุนไปหมดเพราะฉะนั้นก็คิดเงินจากคุณพอต่อ
อืม
ครับ
ไม
มาระบบนั้นน่ะ
่
ลงทุนมาสิบสิบปีก็เป็นระบบไม่มีต้นทุนแล้ว
ตอน คือ ตอนนี้มัน turn มาหมดแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวกลับไปดูเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าจาก
อืม อ่ะ
สิบแปด เหลือ สิบหก แล้วก็ขั้นต่ำเนี่ยก็คือจ่ายเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
นะคะทีนี้พอ
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นมาตรการย้อนตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
ครับ
ก็คือต่อเนื่อง
อ่า
จ่ายขั้นต่ำเนี่ยยังลดอยู่อ่ะกราฟิกไปไหนหายไปแล้ว
อ่า เดิมทีเนี่ยจ่ายขั้นต่ำกำหนด
สิบเปอร์เซ็นต์
ก่อนหน้าโน้นนะ
สิบ
ครับสิบเปอร์เซ็นต์
เขาเคยห้าเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว
อ๋อเคยห้าเปอร์เซ็นต์มาก่อน
อ๋อเหรอ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยห้ามา ห้าเปอร์เซ็นต์ มาก่อนแต่พอห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มามากคนมันหนี้มาก
ครับ
แล้ว บัตรเครดิตเนี่ยนะเขาไม่ชอบคนจ่ายตรงๆคุณไม่ใช่ลูกค้าชั้นดี
อืมอืม ลูกค้าชั้นดีต้องจ่าย
ลูกค้าชั้นดีต้องจ่ายบ้างผ่อนบ้าง
จ่าย ไม่จ่ายบ้าง
จ่ายบ้างผ่อนบ้างจ่ายบ้างผ่อนบ้างจ่ายไม่เต็มงวด
เอาอันนี้ถือว่าเป็นชั้นดีเหรอพี่โอ
จ่ายไม่ครบ
ถูกนั่นคือกำไรกำไรครับ
ใช่เพราะว่าเขาจะเก็บ เขาจะเก็บดอกเบี้ยได้ไงคุณไอซ์ก็เท่ากับว่านั่นเป็นลูกค้าชั้นดี
ก็คุณจ่ายตรงก็ ก็ไม่ต้องคิดดิ
เขาเขาก็ไม่ต้องเก็บดอกเบี้ย
อ้าวอย่างนี้แสดงว่าคุณไอซ์ไม่มีบัตรเครดิต
ถูกปะเออ อืม
มีแต่ผมจ่ายจ่ายตรงไงผม
อ่ะต่อไปสินเชื่อส่วนบุคคล
โอ้ส่วนบุคคลนะฮะ personal loan นะฮะลดดอกเบี้ยนะครับถ้าเป็นบัตรกดเงินสดเนี่ยจาก
อ่า
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
เหลือยี่สิบหก
โทษฐานอยากได้เงินสดดีนัก
อ๋อ
เลยลดเลยคิดซะยี่สิบแปด
คือสูงมากนะ
ใจดีใจดีลดให้ สองเปอร์เซ็นต์
สูงมาก
สี่เออสองเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์
อ่า นี่เขาคุยกันมาหลายละลอกนะคุยกันมาตั้งแต่เดือนกุมภา
ครับ อืม
นะครับสินเชื่อ อ่าอะไรนะไอ้สิน เชื่อ
installment loan ก็เป็นเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันพี่โอแต่เป็นแต่เป็นก้อนใหญ่
อ่า ส่วนบุคคล
อ่า
อ่า
ดอกเบี้ยก็เลยค่อนข้างแพงจาก
อ่าอ่า
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ลงมาเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
อ่า
ส่วนสินเชื่อจำนำทะเบียนรถนะครับอันนี้ลงมาถึง
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ลงมามากสุด
มีเงินสดต้องการเงินสดลดช่วยได้คุณมีหลักประกั่นรถ
ใช
กู้ไปแล้ว
เอารถเป็นหลักประกัน
ไม่ใช้จ่าย
อ่าอ่า
ยึดรถไปขายเหลือเกินไปกว่าเท่าไหร่คืนให้คุณ
อ่า อ่า
ครับ
แต่เดิมไม่มีครับแต่เดิม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ยึดรถคุณไปแล้วขายได้เท่าไหร่เกินผมก็ยึด
เอาไป เอาไปหมดเลย
ยึดหมด
เห็นไหม
อืมอืม
เขาเรียกว่ากลไกการเงินมันพิการ
อืม
ลดค่างวดอีก
ลดค่างวดด้วยนะครับลดค่างวดเนี่ยอาจจะให้แต่ละแบงค์ไปดูเป็นเกณฑ์ไป
อืม อืม
ส่วนถ้าดูสินเชื่อตัวรถยนต์กันบ้างรถยนต์เองก็ถือว่ามีหลายมาตรการนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะจำกัดวงเงินในการเข้าไปช่วยรถจักรยานยนต์เนี่ยไม่เกิน
ครับ อ่าเช่าซื้อ อ่าฮะ
สามหมื่นห้าพัน ถ้าเป็นรถส่วนบุคคลเนี่ย
อืม
สองแสนห้าพัน แต่รอบนี้เนี่ยเข้าไปช่วยไม่จำกัดวงเงินเลยคือช่วยหมด
เออเออ
นะ
เลื่อนชำระค่างวดนะคะปรับโครงสร้างหนี้ให้ ลูกหนี้ลดดอกเบี้ย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากดอกเบี้ยเดิม
อืม
ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ มากสุดก็ลดค่างวดโดยการขยายเวลาให้กับลูก
อันนั้นคือปรับโครงสร้างหนี้ถูกไหม
ปรับโครงสร้าง
หนี้ใช่
เมื่อไหร่ก็ตาม
หนี้
ใช่
ถ้าคุณไปปรับโครงสร้างหนี้ใหม่เขาจะลดดอกเบี้ยให้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ใช่
ครับ
อ่า
ใช่ อ่ะที่ที่อยู่อาศัยนี่น่าสนใจ
อ่าบ้านบ้านยัง
โอ้สินเชื่อบ้าน
ไม่ไม่จำกัดวงเงินจากไม่เกินสามล้านตอน
ไง
ใช่
แรกเนี่ยก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสามล้านไม่เกินสามล้านเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีปัญหา
เป็นกลุ่มที่มีปัญหา ใช่ฮะ
อย่างดิฉันเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่เกินสามล้านไปนิดหน่อยเขาบอก
อืม
ครับ
ไม่ได้แต่ว่าทีนี้ถ้าเป็นมาตรการนี้ก็คืออยู่
อืม
รอบนี้ได้แล้ว
ในนี้ได้แล้วนะคะพักชำระเงินต้นสามเดือน
อ๋อ อ๋อ
ลดค่าเงื้อลดค่างวดโดยการขยายเวลาให้กับลูกหนี้
คุณจะลดค่าเงิบเหรอ
ปรับโครงสร้างหนี้
งวดงวดงวด
งวดงวด
เงิบเงิบเงิบเนี่ยงวด
อ่า ให้ลูกหนี้ทั้งหมดที่เป็นกลุ่มลูกหนี้เหล่านี้มาลงทะเบียนกับบรรดาเจ้าหนี้
เออ
ครับ
ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคม
ใช่ฮะ
ถึงสิ้นปี
ใช่ครับ
ถึงสิ้นปี
เป็นมาตรการชุดใหม่
แล้ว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 ระยะเวลาแค่ถึงสิ้นปีเท่านั้นเหรอสำหรับทั้งหมดเนี่ย
คือ ใช่ฮะคือแบงก์ชาติเองบอกว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยคือจะไม่ได้ช่วยเฉพาะกลุ่มลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะช่วยลูกหนี้ทั้งหมดเลย
อืม รอบนี้ถามว่าลดแล้วจะเป็นแค่สิ้นปีหรือยาว
เขาบอกว่าแค่สิ้นปีก่อนพี่โอเป็นมาตรการ
สิ้นปีอ่ะ
นำร่อง
เฉพาะปีนี้
พี่โอมัน
อ๋อแค่สิ้น
อืม
สั้นไปนะมัน
ปี
แค่สิ้นปีคนสิ้นปีทุกอย่างอาจจะกลับมาเหมือนเดิมก็ได้
สั้นไปนะ
<laughs> ผมบอกให้ถ้าไม่แก้นะผมทำนายไว้ตั้งแต่ต้น
อืม อืมอืมอืม
ยี่สิบสามตุลาครบกำหนดหกเดือนเมื่อไหร่
ชักดาบ
ซามูไรจะเกิดขึ้นทั่วประเทศ
<laughs> เออ
และจะต้องต่อเนื่องไปอีกสักหกเดือนสักปีหนึ่งถึงจะกลับมาได้
เออเออ จริงจริงจริงอ่ะเดี๋ยวให้เขาทบทวนเดี๋ยวให้ผู้ว่าคนใหม่ทบทวนใช่ไหม
เออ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  อ่ะ อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วทำให้กำลังซื้อมันดีขึ้นไหม
อ่ะ
ก็
อ่ะมาดูมาดู
ก็ ดอกเบี้ยลดไงหนี้ลดแต่คนไทยเองต้องยอมรับว่าหนี้ยังค่อนข้างสูงนะถ้าดูจากหนี้ครัวเรือนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าหนี้จะสูงหลายคนก็ยังช็อปกันอยู่เพราะว่ามันมีแพลตฟอร์มออนไลน์
อืม อืม
สวนทางมาก
ช็อปง่ายมากสะดวกสบาย
สวนทาง
หลายคนช็อปทุกวันนะพี่โอ
ถ้าทางยิ่งยิ่งลดดอกเบี้ยหนี้ยิ่งเพิ่มครับท่านผู้ว่าการวิรไทยสันติประภพครับ <laughs> ท่านแก้จุดหนึ่งมันไปโผล่อีกจุดหนึ่ง
เออ โผล่อีกจุดหนึ่ง
แล้วเขาซื้อกันเยอะแค่ไหน
โอ้ยเขาซื้อกันเยอะซื้อเยอะไม่เยอะต้องถามคุณฟาง
อย่ามาถามดิฉันเลยถามสำรวจดีกว่าเพราะว่าตัวแพลตฟอร์มเองเขาไปดูแล้วเขาบอกว่ามันโตเท่าไหร่นะคุณไอซ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะช่วงโควิดนะพี่โอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่โอ
แพลตฟอร์มแล้วเงินมันไปลงที่ผู้ประกอบการหรือลงที่เจ้าของแพลตฟอร์ม
ก็แบ่งกันไง
แบ่งกัน
แบ่งกันไงเพราะว่าคนที่เข้าไปขายเนี่ยสมมุติว่าฟางมีร้านขายเครื่องสำอางขายสกินแคร์ขายบำรุงผิวไปขอหน้าร้านของอ่ะเจ้าเจ้าหนึ่งสีส้มเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะขอส่วนแบ่งจากยอดขายนู่นนี่นั่นอะไร
ครับ
ส่วนใหญ่เขาคิดค่าแบ่งเท่าไหร่
แบบนี้ เออนี้ไม่ทราบเลยต้องถามทาง ลาซาด้า หรือว่าถามทาง
อ่า
Shopee ด้วย
เขาบอกว่าแล้วแต่โปรโมชั่นนะพี่โอ
เหรอ
คือมันมีหลายแพ็กเกจอะเออมันจะร่วมกันส่วนแบ่งราย
มันจะร่วมกันน่ะมันจะร่วมกัน
มันคิดถึงค่าเชลฟ์เหมือนไอ้ร้านสะดวกซื้อไหมที่คิด
ได้เนี่ย
น่าจะคล้ายๆกัน
ค่าแลกข้าวสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
คล้ายๆกันแต่ว่าไม่ไม่แต่ว่าอาจจะไม่ได้สูงมากขนาด
อ้าวถ้างั้นแล้วก็
อืม
นั้นเพราะว่ามันไม่มีเรื่องของต้นทุนหน้าร้าน
อืม อ
แต่ก็
ื
อืม
มีค่าเหมือนว่าถ้ายิ่งอยู่ในแพลตฟอร์มหน้าแรกเนี่ยอาจจะต้องเสียเงินเยอะก็จะเป็น
มอืมอืม อืม
เออประมาณนั้น
ต้นทุนของเขาไปแต่เขามีการประเมินนะครับว่าช่วงโควิดเนี่ยทำให้คนไทยหันไปช็อปออนไลน์เนี่ยเยอะมากแล้วก็จะทำให้มูลค่าตลาดอีคอมเมิร์ซนะเฉพาะตัวที่เป็น
ครับ
e-marketplace เนี่ยแพลตฟอร์มอย่าง ลาซาด้า อย่างตัว Shopee นะครับปีนี้เนี่ยมูลค่ารวมทั้งตลาดนะจะเพิ่มขึ้นแตะ สองแสนสองหมื่น ล้านเขาบอกไทยเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งในสามของเอเชียที่ช็อปออนไลน์มากที่สุดในภูมิภาคเอเชีย
ใครบอกว่าคนไทย low tech
ไม่นะพี่โอ
<laughs> เออ
คือยอดขายเนี่ยมันเติบโตขนาดนี้เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสองแบรนด์เลยสองเจ้าที่แข่งกันแบบโอ้โหรุนแรงมาก
อุ้ย Shopee นำ ลาซาด้า เหรอ
ใช่ Shopee มาทีหลังดังกว่า
เฮ้ยแต่กระบวนการหรือว่ากลไกในการที่แบบเป็น friendly user นะพี่โอฝั่งซ้ายเขาดีกว่า
ครับ หลายคนยังชอบ ลาซาด้า ใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้คุณคุณคุณไม่ต้องมาสาธยายให้ผมฟัง
อันนี้ตามประสบการณ์ตามประสบการณ์
ผมผมไม่ฟังผมไม่เชื่อหรอกครับผมผมผมควักเงินยากครับ
แต่มันน่าสังเกตเหมือนกันนะ
เออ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 
เออ
ไม่ว่าจะเป็น ลาซาด้า หรือว่า Shopee ตอนนี้เนี่ย
เออ
ทุนเข้ามาจากจีนหมดเลยนะพี่โอ
เออ
เอา
ลาซาด้า เนี่ย อาลีบาบา Shopee นี่ตอนนี้เป็นของเซนเทน
อืมอืมอืม เทนเทนเซน
เทนเทนเซนเท
เทนเซน
เทนเซน
นเซน เป็นยักษ์ใหญ่อีคอมเมิร์ซจากจีนหมดเลยอะที่เข้ามาทำตลาดประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวรอกฎหมายเรื่องของ
อืม
ตัวจ่ายภาษีด้วย
นี่นี่นี่
อ้าวที่ผ่านมาคนเหล่านี้ Marketplace ไม่จ่ายภาษีเหรอ
ก็เดี๋ยวเขาจะเก็บภาษีไงพี่โอ
เอออันเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจน่าสนใจ
อ๋อ
เก็บภาษี
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าถ้าเป็น
e-service
คือคือมันจะมีมันจะมีผู้ประกอบการหลายประเภทที่เข้าไปอยู่บนแพลตฟอร์มแบบนี้เป็นผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่าเป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียน
อืม
ครับ
อืม
ก็มีพี่โอเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้าหากคุณไม่ได้ทำมาตรฐานเดียวกันเนี่ยทั้งสองผู้ประกอบการในสองประเภทเนี่ยเขาจะเสียภาษีไม่เท่ากัน
อืม
อืม
นี่จริงๆนะ
อาจจะมีส่วนหนึ่งเสียส่วนหนึ่งไม่เสีย
จริงๆวิธีการเก็บภาษีง่ายนิดเดียวผมบอกให้ปีนี้จะเป็นปีแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เก็บภาษีหลุดเป้าหมด
อืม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 จริงจริง
อืม
อ่ะทีนี้วิธีการที่คุณจะเก็บภาษีเข้าเป้าคืออะไรครับ
นี่เห็นด้วยเห็นด้วย ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณบังคับแพลตฟอร์มเลยเมื่อคุณบอกว่าแพลตฟอร์มดิจิทัล
อืมอืม
ที่เป็น Marketplace
ค่ะ
เป็นแพลตฟอร์มที่มีคนใช้มากที่สุด
ค่ะ
ขยายตัวเติบโตสูงที่สุดคนซื้อก็ที่นั่นมากที่สุด
ค่ะ ใช่
ทุกประเทศและทุกคน จะต้องเสียภาษีซื้อ
ครับ
ภาษีซื้อทางตรงเราไปซื้อมือถือเราก็เสียแวต
ใช่ใช่
นะครับ
ค่ะ
วิธีการคือบังคับให้จ่ายแวต
จ่ายแบบตรงนั้นเลยจ่ายหน้าที่หน้าที่จ่าย
ครับ
หน้าที่
เลย
ครับไม่ว่าคุณจะซื้อผ่านออนไลน์ที่สินค้านั้นอยู่ที่ประเทศไหนครับ
จ่าย
อืมอืม
สั่งให้ เสียภาษีซื้อณตอนที่คุณ
จ่ายมันอืม
จ่าย และคุณสั่งใครออกกฎหมายบังคับไปที่ระบบ banking
ครับ
ออกกฎหมายบังคับไปที่ระบบบัตรเครดิตเพราะเวลาคุณใช้
วีซ่ามาสเตอร์การ์ด
คุณก็กดบัตรเครดิตจ่ายเงิน
เอเม็กซ์เออพวกนี้ใช่ใช่ใช่
ก็บวกภาษีเข้าไปในนั้น
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
วิธีการแค่นี้แหละครับ
เก็บตั้งแต่ต้นทาง
ผมไม่เห็นซับซ้อนเลย แต่กรมสรรพากรกระทรวงการคลังเขาบอกว่าทำไม่ได้เมื่อทำไมถึงทำไม่ได้
ก็อาจจะ ก็อาจจะคิดเยอะเอออาจจะคิดเยอะ จริงๆมันต้องเรียกมาคุยกันเนาะเออนี้น่าสนใจอืม
อ่า คุณซื้อทั่วไปคุณรูดบัตรเครดิตเนี่ยถามว่าเดิมทีคุณรูดบัตรเครดิตเขาเสียภาษีซื้อนะ
ครับ อืม
ทำได้
ครับ
ใช่
เราไม่เห็นจำเป็นที่ต้องไปทำออกมากมาย
อ่าอันนี้ก็มาเก็บเลย
แค่นี้ครับ
ครับ
อืม
อ่ะแต่ก็มีแนวคิดมาแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพที่สะท้อนเขาบอกทั้ง ลาซาด้า และ ช้อปปี้ ยอมรับเลยว่าช่วงโควิดช่วงล็อกดาวน์เนี่ยโอ้โหคนมาใช้งานแพลตฟอร์มเขาเยอะมากยอดขายดีอย่าง ลาซาด้า บอกว่ามีนาคมถึงพฤษภาคมนะฮะปิดประเทศล็อกดาวน์คนอยู่บ้านกันนักช็อปเนี่ยเพิ่มขึ้นในแพลตฟอร์มของ ลาซาด้า เนี่ยหลักล้านคนนะแค่สามเดือน
อันนี้เมืองไทยนะเมืองไทยนะ
เมืองไทยเมืองไทย
เมืองไทยเมืองไทยอย่างเดียวส่วนคนขายก็เพิ่มขึ้นเขาบอกเพิ่มขึ้นเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
คนใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เออ
ที่ต่อสัปดาห์เนี่ย ส่วน Shopee เองก็ถือว่ายอดใช้งานเพิ่มขึ้นไม่แพ้กัน Shopee บอกว่านักช็อปเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยบนแพลตฟอร์มเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แล้วก็จะเห็นว่า live streaming กันมากขึ้นด้วย
แสดงว่าช่วง โควิดอยู่บ้าน
ค่ะค่ะ
ไม่ทำอะไรกัน search กันไปหาข้อมูลแล้วก็สั่งซื้อกันพวกนี้เหรอ
ก็ไม่อยากออกจากบ้านไง
เออ
มันก็เป็นช่วย
อ๋อ
ห้างมันปิดพอดีไงพี่โอ
เป็นตัวเร่งเออ อ่ะ นะคะ อันนี้เป็นภาพรวมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงรายละเอียดมาก เดี๋ยวไว้คราวหน้าให้คุณไอซ์มาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ
ครับ
ครับ